สกา ข้าขอประนดน้อมสการ บูรพคณาจารย์ผู้ก่อประโยชน์ศึกษา ทั้งท่านผู้ประสาทวิชา อบรมจริยาแก่ข้าในการปัจจุบัน ข้าขอเคารพอภิวัน ระลึกคุณอนันต์ด้วยใจนิยมบูชา ขอเดชกตเวทิตา อีกวิริยภา ปัญญาให้เกิดแตกฉาน ศึกษาสำเร็จทุกประการ อายุยืนนานอยู่ในศีลธรรมอันดี ให้ได้เป็นเกียรติเป็นสี ประโยชน์ทวี แก่ชาติและประเทศไทยเถิด ปัญญาวุฒิ กเรเตเต ทินโนวาเท นามามิหัง ครับก็ เราก็จะมอบของให้